ไอเรื่องราวแปลกๆเนี่ยต้องบอกนะครับว่ามันมีให้เราได้เห็นกันทุกวันจริงๆ เรื่องบางเรื่องไม่คิดว่าจะมีในชีวิตจริงๆ มีแค่ในละครมีแค่ในการ์ตูน แต่ว่าในชีวิตจริงนั้นก็กลับมีอยู่จริงฮะ อย่างเรื่องราววันนี้เลยเป็นเรื่องราวสุดเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก แต่เป็นเรื่องจริงครับกลับไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เรื่องราววันนี้ครับเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับชื่อว่าไมเคิล เพอร์การ์ดเป็นชาวอเมริกันวัย 56 ปีนะครับที่เขาเนี่ยไปว่ายน้ำดำดูปะการังดูหากุ้ง lobster ในบริเวณทางตะวันออกของรัฐเมสซาชูเซตส์นะครับซึ่งเขาก็ต้องเหลือเชื่อแหละว่าวันนี้ที่เขาไปดำน้ำดูปะการังดูกุ้ง lobster เนี่ยเขาจะต้องพบเจอกับเรื่องราวสุดเหลือเชื่อ นั่นคือเขาถูกวาฬฮะตัวเบ้อเร่อเลยกลืนเขาเข้าไปในปาก ซึ่งตอนแรกเขาก็แบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองโดนกลืนเข้าไป แต่จู่ๆก็วืบวับเข้าไปในที่ที่หนึ่งที่มืดสนิทมากๆ ซึ่งตอนแรกเขาเชื่อว่าตัวเองเนี่ยโดนฉลามกินเข้าไปแล้ว เขาคิดว่าตัวเองต้องแบบไม่รอดแน่ๆ แต่ระหว่างที่โดนกลืนเข้าไปครับเขาสังเกตพบว่าบริเวณปากของสิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยมันไม่มีฟัน เขาก็เลยเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเจ้าวาฬอย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องเหลือเชื่อก็คือ เมื่อถูกกลืนเข้าไปแล้ว ปรากฏว่าเขาจะโดนย่อยครับ แต่เขาไม่โดนย่อย ปรากฏว่าไม่นานประมาณสัก 30-40 วินาทีเนี่ย เจ้าวาฬตัวดังกล่าวครับก็พ่นเขาออกจากปากออกมา ก็คือเขาก็รอดนั่นแหละ ซึ่งเรื่องนี้ฟังแล้วก็แบบ เอ้ย มันเรื่องหลอกเด็กหรือเปล่า แต่พิสูจน์แล้วนะครับเป็นเรื่องจริง และทั้งหมดเนี้ยก็มีการจะทำเป็นหนังซะด้วย ว่ากันว่านักแสดงตัวนำเนี่ยอยากจะให้คุณแมตต์เดมอนเป็นนักแสดงหลักเลยแหละ ทีนี้ครับมันก็มีคนถามนะครับว่าอ้าวเข้าไปในปากแล้วออกไปได้ยังไง จริงๆก็บอกว่าอย่างแรกตัวเองก็ไม่ทราบหรอกว่าตัวเองจะรอดออกมาได้ เพราะว่าด้านในอ่ะทั้งมืดสนิททั้งเงียบรวมทั้งอากาศก็ไม่มี แต่เขาบอกว่าตัวเองโชคดีมากเพราะว่าวันนั้นที่ไปน่ะหรือว่าโดนกลืนเข้าไปน่ะ ตัวเองครับมีถังออกซิเจนเข้าไปด้วย ฉะนั้นทำให้เขาเนี่ยสามารถมีอากาศหายใจได้ระยะหนึ่ง แล้วโชคดีของเขาก็คือในช่วงนั้นเองอะฮะเหมือนกับว่าวาฬตัวเนี้ยมันสำรอกอะไรบางอย่างออกมาด้วยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยก็หลุดกระเด็นออกมาด้วยทำให้เขาก็สามารถที่จะขึ้นสู่บกได้อีกครั้งหนึ่งเขาเลยบอกนะครับว่าวันนั้นนะหากว่าเขาไม่ได้เอาถังออกซิเจนไปด้วยเนี่ยไม่แน่ว่าป่านนี้เองเขาอาจจะแบบเดสมอลเล่ไปแล้วก็ได้ทางนี้เขาพยายามเล่าประสบการณ์ต่อนะครับว่าตอนที่โดนกลืนเข้าไปอ่ะเขาได้เห็นลิ้นของวาฬด้วยซึ่งเขาบอกว่าลิ้นของมันเนี่ยคล้ายกับลิ้นหมาลิ้นแมวเลยมีความสักๆมีความเป็นขลุ่ยๆอะไรอย่างนี้ รวมทั้งข้างในนั้นน่ะก็คือเงียบสงัดมากไม่มีอะไรเลยกระทั่งแสงสว่างเองก็ไม่มีครับไม่เห็นอะไรทั้งนั้นได้ยินเฉพาะแบบเสียงน้ำที่มันกระทบในบริเวณตัวของวาฬเท่านั้นเองทางนี้ฮะเขายังเล่าต่อว่าตัวเองเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันนะแต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรอย่างมากก็แค่แบบบริเวณข้อขาข้อเข่าที่มีร่องรอยของการฟกช้ำอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรมากนัก แล้วมันก็มีคนถามต่อนะครับว่าอ้าวตอนที่คุณกำลังดำน้ำดูกุ้ง lobster อยู่นั้น คุณไม่เห็นบ้างหรอว่ามีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เข้ามาใกล้ เขาบอกว่าตอนนั้นเขาใส่แว่นด้วยทำให้เขาแบบมองไม่ค่อยเห็นถนัดมากนัก แล้วก็ปกติแล้ววาฬพวกนี้มันจะอยู่ไกลจากมนุษย์ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆมันถึงมาเขมือบเข้าไปในปาก รวมทั้งมีคนแซวนะครับว่าอ้าวตอนที่โดนกลืนเข้าไปในท้องของวาฬนั้นน่ะได้เห็นกุ้ง lobster ข้างในท้องวาฬบ้างไหมเขาก็ตอบเล่นๆขำๆนะว่าโอ้เสียใจจังฉันไม่เจอกุ้งเลยเขายังบอกอีกนะครับว่ามันจะดีมากเลยถ้าแบบว่าตอนออกมาเนี่ยได้พุ่งออกมาจากหลังวาฬที่แบบเหมือนในการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น รวมทั้งตัวเขาเองฮะยังตั้งชื่อเต้า วาฬเนี่ยว่าเต้าโยนา คือเรียกซะน่ารักเชียวนะฮะ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เองเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มองทั้งน่าตลกขบขัน แล้วก็แบบสุดยอดอะโคตรปาฏิหาริย์เชื่อไหมครับว่าเรื่องราววันนี้เนี่ยตอนที่เจ้าตัวเองอะไปที่โรงพยาบาลแล้วหมอพยาบาลมาถามว่าคุณเป็นอะไรมาที่โรงพยาบาลเขาตอบไปว่าเขาโดนวาฬเขมือบมา ถ้าเป็นบ้านเราก็ไม่แน่นะที่จะแบบหัวเราะใส่คนไข้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่แบบสุดเหลือเชื่อมากยิ่งกว่าพินอคคิโอเห็นไหมทีนี้ที่นั่นเขาบอกว่าวันนั้นเองไม่มีพนักงานคนไหนหรือว่าแพทย์คนไหนที่หัวเราะเขาเลยมีแต่แบบพยาบาลที่ไปนำสมุดมา take note หรือว่าพยายามเขียนเคสเนี่ยเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งเขาเองก็เล่าว่าเป็นอะไรที่น้อยคนนะที่จะเจอปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะเจอจริงในแบบโลกการ์ตูนโลกละครโลกหนังใช่ไหมโดยเฉพาะการ์ตูนเรื่องพินอคคิโอที่เขาโดนกลืนเข้าไปแล้วก็แบบไปทำอะไรอยู่ในท้องวาฬถูกต้องไหมแต่อันนี้ก็คือแบบสุดยอดเป็นเรื่องจริงๆเว้ยที่สำคัญเนี่ยเวลาโดนกลืนเข้าไปแล้วก็คงไม่คิดแหละว่าเราจะรอดกลับออกมาเพราะว่ามันคงเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะโดนกินเข้าไปแล้ว แต่ว่าเนี่ยคือโชคดีมาก เข้าไปอยู่เพียงแค่ 30-40 วิเท่านั้นก็ออกมาได้แล้วคือโคตรโชคดีเลยก็ว่าได้ฮะคุณผู้ชมล่ะถ้าวันหนึ่งไปว่ายน้ำแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยกลืนเข้าไปในท้องจะทำยังไงเป็นอย่างแรกดี จะถ่ายภาพก่อนไหมเซลฟี่ก่อนไหมหรือยังไงดี และคิดว่าตัวเองจะรอดไหมฮะเอาเป็นว่าคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยเช่นกันนะครับก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งให้กับหมอด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย